นำเสนอเรื่อง คุณลักษณะของนันทนาการ นันทนาการเป็นเรื่องของการเข้าร่วมกิจกรรมต่างๆด้วยความสมัครใจในเวลาว่าง ก่อให้เกิดความสุข มีทั้งความเพลิดเพลิน สนุกสนาน รื่นเริง นันทนาการต้องเป็นกิจกรรมที่ถูกต้องตามกฎหมายและวัฒนธรรมประเพณี 1 นันทนาการเป็นกิจกรรมที่สมัครใจ คือการเข้าร่วมกิจกรรมนันทนาการแต่ละคนจะมีความสมัครใจ เต็มใจ ยินดีโดยไม่ต้องบังคับ เป็นกิจกรรมที่เกิดจากความสนใจของบุคคลนั้นๆ 2 นันทนาการเกิดขึ้นในเวลาว่าง คือการใช้เวลาว่างหลังจากการประกอบกิจวัตรประจำวัน เช่น ว่างจากการทำงาน การเรียน หน้าที่ประจำ หรือทำกิจกรรมส่วนตัว เช่น การเดินทาง การรับประทานอาหาร การเข้านอน การเข้าห้องน้ำ 3 นันทนาการก่อให้เกิดความสนุกสนาน ผู้เข้าร่วมกิจกรรมจะได้รับความสนุกสนาน มีความพึงพอใจในการเข้าร่วม และได้รับผลโดยตรง ความสนุกสนานทำให้เกิดความสุข และยังเป็นการคลายความเครียดได้ดี 4 นันทนาการเป็นกิจกรรมที่มีการกระทำ คือมีการกระทำโดยใช้ร่างกาย กล้ามเนื้อหรืออวัยวะส่วนใดส่วนหนึ่งประกอบกิจกรรมต่างๆ เช่น เล่นกีฬา งานศิลปะ หัตถกรรม งานอดิเรก ต้องมีการกระทำตลอด จะไม่อยู่นิ่งเฉย การหลับนอนไม่ถือว่าเป็นกิจกรรมนันทนาการ 5 นันทนาการก่อให้เกิดวิสัยทัศน์กว้างไกล นันทนาการมีกิจกรรมหลายอย่าง มีขอบเขตกว้างขวางรูปแบบของนันทนาการมีให้เลือกตามความต้องการในทุกเพศทุกวัย นับตั้งแต่เด็ก วัยรุ่น วัยผู้ใหญ่ ทุกท่านสามารถทำได้ตามความพึงพอใจในแต่ละกิจกรรม 6 นันทนาการช่วยส่งเสริมความสุขสดชื่น คือการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีและก้าวหน้ากิจกรรมส่วนใหญ่ทำให้ผู้เข้าร่วมกระปรี้กระเปร่าสดชื่นและพัฒนาไปในทางที่ดีงาม ไม่หมกมุ่นอยู่กับอบายมุข สามารถยืดหยุ่นตามความต้องการ 7 นันทนาการเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและสร้างสรรค์ นันทนาการเป็นสิ่งที่มีคุณค่าและมีความสำคัญต่อตนเองและสังคม กิจกรรมนันทนาการนอกจากการทำให้มีความสุขสบายใจแล้วยังมีส่วนในการสร้างสรรค์สิ่งดีงามด้วย 8 นันทนาการเป็นสิ่งที่สังคมยอมรับและต้องการ คือกิจกรรมหลายอย่างที่ผู้เข้าร่วมชอบและสนใจกระทำ แต่สังคมไม่ยอมรับหรือปฏิเสธก็ไม่ถือว่าเป็นนันทนาการ เช่น การแสดงของเด็กในวัยรุ่นในเชิงก้าวร้าว มั่วสุมในการบันเทิง เป็นต้น ควรพิจารณาถึงการยอมรับของสังคมด้วย 9 นันทนาการเป็นกิจกรรมที่มีประโยชน์ทั้งด้านร่างกาย จิตใจ และสร้างเสริมคุณธรรม จริยธรรม คือกิจกรรมนันทนาการช่วยส่งเสริมคุณภาพชีวิต เสริมสร้างประสบการณ์ใหม่ๆ ส่งเสริมการมีส่วนร่วม ส่งเสริมการแสดงออก ส่งเสริมความเป็นพลเมืองดี เพื่อพัฒนาอารมณ์ ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ